เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาดูการเดินเกมของลูกกิลผมนะครับ ก็เป็น Zill top เซิร์ฟเลยนะ เป็นอันดับที่ แปด นะครับ Zill ระดับประเทศนะครับทุกคน ก็ถ้าจะไปดูกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ งั้นไปดูกันเลยครับผม
Welcome to Arena of Valor.
เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาพาดูการเดินเกมของน้องผมเองนะครับ ก็เป็นน้องในกิลด์นะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมของ Zill ระดับ top เลยนะครับ ก็ระดับประเทศเลยนะเม็ดม่วงนะครับทุกคนก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะว่าน้องเขาจะเดินเกมแบบไหนนะครับ อ่า ถ้าซีซั่นนี้ถ้าน้องเขารีนะครับอ่าก็จะน้องเขาก็จะได้เม็ดส้มแล้วนะสำหรับ Zill นะครับ โอเคก็ดูน้องฟาร์มไปนะครับ วิธีการเดินเกมนะครับ อ่า น้องเขาก็จะพยายามแบบฟาร์มสองกองนะ เท่าที่สังเกตดูนะครับทุกคน
H P is low.
อ่าก็ตีไปนะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ย Zill ก็ไม่ได้อะไรมากอยู่แล้วครับทุกคน โอเค ต้นเกมน้องเขาก็ต้องฟาร์มไปอยู่แล้วนะครับสำหรับป่านะ ก็มาดูกันว่าน้องเขาจะเดินเกมยังไงนะ สำหรับ Zill ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยนะ ที่แบบว่านิยมเล่นกันมากเลยนะครับสำหรับแบบเอามาแก้ทาง assassin ด้วยกันนะ ก็ถือว่า Zill เนี่ย แบบเป็นตัวที่ skill แรงมากเลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่แบบน่าจับตามองนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ซีเนียลยังไงน้องเขาจะเปิดเลยหรือเปล่า น้องเขาแค่ตอดไปก่อนนะ รู้สึกว่าแผนนี้ skill หนึ่งของ Zill คือแรงขึ้นนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะ คือแบบปลาเนี่ยครึ่งหลอดเลยนะ ถ้าแบบมีของนะครับทุกคน อ่า
Abyssal Dragon has not respawned.
โอเค ก็อย่าลืมฝากไปติดตามน้องเขาด้วยนะครับ น้องเขาก็มีช่อง TikTok ด้วยนะ โอ้โห จังหวะนี้เปิดสวยงาม ปิดสกอร์ซีเนียลไปอย่างง่ายดายช็อตนี้
Dragon and Slayer have appeared.
ก็ดูกันต่อนะครับว่าน้องเขาจะเดินเกมยังไงต่อนะ น้องเขาก็มา tag wave นะ
Eye on Abyssal
ช็อตนี้
Backup.
อ่าทาชิวิ่งลงมาอย่างนี้ โดนปา skill หนึ่งตอดไป ก็น้องเขาก็ ถือว่าแบบว่าเดินเกมได้นิ่งมากเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อ่าช็อตนี้น้องเขาเปิดมังกรนะครับทุกคน แต่ฝั่งตรงข้ามยังไม่เห็นนะ น่าจะได้มังกรตัวนี้แบบฟรีๆเลยนะครับ
Dragon has
โอเค
defeated.
อ่าตูเรนฆ่าได้แล้ว ก็ป่าทุกตัวเนี่ยก็พยายามวน timing นะครับ โอเค น้องเขารู้สึกว่าน้องเขาจะพยายามแบบฟาร์มสองกองนะ เท่าที่สังเกตดูนะครับ น้องเขาก็จะปา skill เก็บ stack ไปก่อนนะครับ ก็เป็น trick สำหรับพวก top top เขาเล่นกันนะครับ ก็ลองเอาไปนำไปใช้กันได้นะครับทุกคน โอเค น้องเขายังไม่ขึ้นรองเท้าต้านนะครับ น้องเขาแบบจะขึ้นเป็น item ใหญ่เลยหรือเปล่า โอเค Zill เนี่ยจำเป็นต้องมีของนะครับ ถึงจะแบบว่าปิดสกอร์แบบชุดเดียวได้นะ เพราะว่า Zill เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับสำหรับ burst ชุดเดียวแต่มันออกยากครับ patch นี้ เฮ้ย ฟอร์เรนมาอย่างนี้ จะเปิดเลยหรือเปล่า เปิดตีซับซับซับอ้าว น่าจะตาย แห้งเลยน้องผม อ่า ก็มาดูการเดินเกมต่อเลยนะครับทุกคน เมื่อกี้น้องเขาพลาดนะครับทุกคน ดูจากการสังเกตคือน้องเขาเก็บ stack ไม่ครบนะแล้ว burst ไม่ตายนะครับ เพราะว่า Zill ต้นเกมเนี่ยมัน damage ปิดสกอร์ไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าได้ก็จะแบบว่าฆ่าพวก carry กับ mage ซะส่วนมากนะครับ อ่า น้องเขาจะเดินไป gank ฟอร์เรนหรือเปล่าช็อตนี้ อ่า น้องเขาไม่เลือกนะ น้องเขาเลือกที่จะฟาร์มนะครับ โอเค ดูดูทุกคนการเก็บ stack สองรอบ คือแบบว่าน้องเขาแบบกัก skill มากเลยนะ เท่าที่สังเกตดูนะ โอเค อ่า น้องเขาก็ขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเวทด้วยนะครับ น่าจะเล่นแบบ burst ชุดเดียวหายเลยนะสำหรับ Zill ของน้องเขานะ โอเค ก็สามารถไปติดตามได้นะครับสำหรับน้องผมนะครับ ก็เป็นรายการแรกเลยนะครับ ก็เป็นรายการที่แบบว่าเปิดตัวสมาชิกกิลด์นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเข้ากิลด์นะครับ ก็สามารถมา test ได้นะครับ ในลิงก์ดีดนะ ผมก็จะแปะแบบลิงก์ดีดไว้ให้สมัครกันนะครับ ทุกคนทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นะ ช็อตนี้น้องเขาก็เอา Dark Slayer นะครับ โอเค คือแบบว่าป่าฝั่งเขาคือไม่เก็บ object ไงนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ น้องเขาน่าจะเล่นแบบง่ายมากเกมนี้ เฮ้ย จังหวะนี้สวย น้องเขาเปิดไปแล้ว double kill ช็อตนี้สวยนะครับ ช็อตนี้ทำดี อ่า น้องเขาก็ได้ buff แดงฝั่งตรงข้ามด้วยนะ คือแบบช็อตนี้คือรวยเลยอะแบบได้เงินเยอะมาก ทั้งป่าทั้งแบบทั้ง kill อะคือแบบดูน่าจะเกิดแล้วนะช็อตนี้ จะได้หรือเปล่า ดูถ้า Zill เกิด damage มันแรงมากเลยนะครับ หายเลยทาชิ อ่าก็กลับมาฟาร์มต่อครับ น้องเขาก็วนไปเรื่อยนะ
Your team has destroyed a tower.
ยิ่งแบบ damage Zill ยิ่งแรงเนี่ย ยิ่งของเยอะเนี่ย แบบว่าคือ burst ใครก็ตายนะครับ ถ้าแบบว่าไม่ออกกันเวทหรือแช่แข็งนะ
An enemy has been defeated.
น้องเขาก็มาเปิด Dragon Slayer ต่อเลย เปิดมังกรต่อนะครับ เพราะว่าป่าฝั่งเขาคือแบบไม่ค่อยมาเอามังกรเลยนะ อืม น้องเขาปล่อยไปเลย ตอนนี้น้องเขาน่าจะมาเก็บป้อมนะครับ เก็บงานป้อมบน เลยทิ้งมังกรเลยนะ ดูดูน้องเขาจะเอาหรือเปล่า น่าจะเอาได้นะครับ ดูดูน้องเขากัก skill มากเลยนะครับ เราเปิด ulti แบบจังหวะที่แบบว่าจำเป็นจริงๆนะ เท่าที่สังเกตดูนะ น้องเขาแบบไม่จ่าย skill เลยนะครับทุกคน Zill ปกติเนี่ยอาจจะจ่าย skill แบบชุดชุดแรกเลยนะ แบบว่ากดสอง หนึ่งเข้าไปแล้วก็ ulti เลยนะครับ แต่น้องเขาไม่ทำนะครับ คือแบบกัก skill มากอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Zill นะครับ ส่วนมากผมจะเล่นเป็นทางเอ่อ carry กับ fighter roam ซะมากกว่านะ คือแบบว่าเดินเกมแบบได้แบบกัก skill มาก คือแบบ อืม พยายามออกของลด cooldown ด้วยนะ เท่าที่สังเกตน้องเขาจะออกเป็นลด cooldown ชิ้นเล็กนะครับ อ่า ก็เป็น trick ของใครหลายๆคนนะครับ ก็เป็น trick ใคร trick มันนะ อ่า น้องเขาเปิดเลย โอ้ น้องเขาแบบรอแบบใช้ skill หลบมากกว่านะครับ ไม่น่าล่ะถึงกัก skill นะ
An enemy has been defeated.
โอเค จะเดินเกมยังไงต่อ น้องชาย ก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับ อ่า ป้อมบนจะมี fight หรือเปล่า เลนบน ได้นะน่ะ เซฟร่าเอาแล้ว น้องเขาเปิดเลยนะช็อตนี้ ไม่รู้จะได้ไหม ไม่ได้ด้วย น่าจะได้วิฟสวย อ่า คือแบบ low มากเลยนะ ฝั่งเขา อุ้ยไหล ช็อตนี้ โคตรสวย เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่ตายด้วย เมื่อกี้คือแบบว่าสวยมากเลยนะครับ คือแบบ skill มันรีได้จังหวะพอดีนะ สวย คือแบบเล่นได้แบบคำนวณแบบเป๊ะมากอ่ะ คือแบบว่าเลี้ยงเลี้ยง stack ไว้นะครับ น้องเขาเลี้ยง stack ไว้นะ แล้วก็ใช้ ulti แบบกักไว้หลบนะครับ อ่า ก็ step น้องเขาก็โหดเลยนะ ไม่น่าหละเม็ดม่วง ถึงโทรศัพท์น้องเขาจะแบบไม่ค่อยดีเลยนะ คือแบบว่าน้องเขาบ่นว่า lag นู่นนี่นั่นนะครับ อ่า ก็ถือว่าเล่นในเครื่องแบบนี้ได้เก่งขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะ
An enemy has been defeated.
โอเค น้องเขาพยายามทำ wave อยู่ตอนนี้ อุ้ย จุกจุกจังหวะนี้เปิด ulti สับสับสับตาย น่าจะได้หมดหรือเปล่าช็อตนี้ warp มา slide reset โอ้โหล้วงตัวหลังแบบชิวๆจังหวะนี้เอาหมดตายหมด
Ally has been defeated.
คือแบบว่า step ดีมากเลยอะ คือแบบผมเล่น Zill เนี่ยคือแบบ reset skill แบบไม่ได้จังหวะแบบนี้นะครับคือแบบไม่ได้ไหลเยอะขนาดนี้นะ
Your team has destroyed a tower.
อ่า น้องเขาก็ rank ยี่สิบกว่าดาวด้วยนะเท่าที่ผมดูนะครับในกิลนะ อ่า
Your team has destroyed a tower.
รายการโปรโมทลูกกิล อี พี หนึ่ง น่าจะจบจบได้นะจังหวะนี้ แต่น้องเขาเลือดหมดเลือด low เลย ต้องกลับมาฟาร์มเอาเลือดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะหาสมาชิกกิลคนอื่นมาให้ดูอีกนะครับสำหรับเอ่อคนที่แบบว่าติดเม็ดนะ ก็จะเอามาให้ดูกันนะครับเป็นวิธีการเดินเกมของคนในกิล ซี เอส ของพวกเราเองนะครับทุกคน
Ally has been defeated.
อ่าว่ากิลเราแบบเออมีแบบมีคนมีฝีมือขนาดไหนนะ โอเค
Ally has been defeated.
น้องเขาก็เปิด Dark Slayer ไปแล้วช็อตนี้ อ่า น่าจะได้นะครับเพราะว่าป่าเขาไม่มาเลย โอเค เดี๋ยวน้องเขาจะทำอะไรช็อตนี้เอ้ยเจอวิปตาย burst ทีเดียวหายเลยถ้า Zill เกิดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนดู damage แรงมากปา skill หนึ่งโคตรแรงอ่ะหายเลยขนาดซีนิโอกดเวกนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหลไหลจังหวะนี้ Zill ไหล triple kill อ้าวอ้าว quad kill เลยหรือเปล่าเดี๋ยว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 เอ้ยไหลไหลโอ้โห quad kill โคตรสวย mega เลยหรือเปล่าพยายามน้องเขาพยายามอยู่ จะได้ mega จากฟอเรนติโนหรือเปล่า หรือว่าจะโดนลาดอ่าวฟอเรนติโนตายไม่ได้ mega ซะงั้นโอ้โห ช็อตนี้ไม่ได้ mega เลย คือแบบเล่นตึงมากเลยนะ โอ้โหอดเลยอดเลย เอ้ยได้ปะเนี่ยอุ้ย ไม่ได้ mega น่าจะจบเลยนะครับอ้าวไม่ได้ mega นึกว่าจะได้ mega นะ วิปเกิดมาไม่ทันนะครับถ้าวิปเกิดมาทันคือได้ mega ไปแล้วนะ สำหรับเกมนี้นะ ก็น่าจะจบแล้วนะครับดูทรง เอ้ยฟันฟัน จึ๊บสวย คือแบบเวอร์มากอะ damage ดูดิ น่าจะจบแล้วนะครับ ดาเข้าแล้ว เฮ้ย ตีบ้านหรือเปล่า สวย ก็จบไปแล้วนะสำหรับการเดินกิล สำหรับการเดินเกมของ Zill ของ กิล ซี เอส นะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน